ตารางคะแนนวอลเลย์บอลเนชันลีก2025ประจำวันที่9มิถุนายน68 จบลงเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการแข่งขันวอลเล์บอลหญิงเนชั่นลีก2025สัปดาห์แรกที่แบ่งการแข่งขัน3มสนามใน3ประเทศระหว่างวันที่4-8มิถุนายน2568โดยหลังทั้ง18ชาติแข่งขันกันครบ4นัดปรากฏว่าญี่ปุ่นที่คว้าชัยรวดทั้ง4เกมแถมไม่เสียเซตให้กับคู่แข่งยึดจะฝูงตารางคะแนนด้วยการมี12คะแนนเต็มขณะที่แชมป์เก่าอิตาลีก็ยังฟอร์มแรงเดินหน้าเก็บชัยได้ทั้ง4นัดรั้งอันดับ2ด้วยการมี11คะแนนส่วนอันดับ3เป็นตุรกีที่มี10คะแนนนนด้าาาทททัักกกตบลูยยงสวไทที่ ใช้ได้ในเกมสุดท้ายของสัปดาห์แรกขยับจากอันดับสุดท้ายขึ้นมาอยู่ที่15ด้วยการมี3คะแนนจากผลงานชนะ1และแพ้3นัดสำหรับการคิดคะแนนหากชนะด้วยสกอร์3 0เซตหรือ3ถึง1เซตจะได้รับ3คะแนนแต่หากชนะด้วยสกอร์3ถึง2เซตจะได้2คะแนนและทีมที่แพ้จะได้1แต้มสรุปตารางคะแนนวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2025อันดับที่1ญี่ปุ่นชนะ4แพ้0 12. น12คะแนนอันดับที่2อิตาลีชนะ4แพ้0 11. น11คะแนนอันดับที่3ตุรกีชนะ4แพ้0 10. น10คะแนน อันดับที่4โปแลนด์ชนะ4แพ้ศูนนัดสิคะแนนอันดับที่5บราซิลชนะ3แพ้1นัด8คะแนนอันดับที่6เยอรมนีชนะ2แพ้2นัด8คะแนนอันดับที่7จีนชนะ2แพ้2นัด7คะแนนอันดับที่8เนเธอร์แลนด์ชนะ2แพ้2นัด7คะแนนอันดับที่9บันแกเรียชนะ2แพ้2นัด6คะแนนอันดับที่10สาธารณรัฐเช็กชนะ2แพ้2นัดส คะแนนอันดับที่11แคนาดาชนะ2แพ้2น,นัด4คะแนนอันดับที่12โดมินิกันชนะ2แพ้2น,นัด4คะแนนอันดับที่13สหรัฐอเมริกาชนะ1แพ้3น,นัด4คะแนนอันดับที่14ฝรั่งเศสชนะ1แพ้ 3, 3. น,นัด3คะแนนอันดับที่15ไทยชนะ1แพ้ 3, 3. น,นัด3คะแนน อันดับที่16เบลเยียมชนะ1แพ้ 3, 3, 3น,นัด3คะแนนอันดับที่17เซอร์เบียชนะ1แพ้ 3, 3, 3น,นัด3คะแนนอันดับที่18เกาหลีใต้ชนะ0แพ้4 1, น,นัด1คะแนน